ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอยู่นะครับเนาะ วันพฤหัสที่1 กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ2567นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายเนาะพี่น้อง ครับก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันพุธนะครับ วันพุธที่ 31 มกราคม 67 ลาวพัฒนาออก 388 932 ครับเลขล่างก็ออก 89 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง หลุดเนาะครับเนาะ ครับก็หลุดแล้วพี่น้องมึงดู ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด2กับ3 2กับ3ก็มานำกันพี่น้อง อันนี้8กับ9ก็มานำกัน ครับจับคู่ก็ได้หลุดไป ก็มี2 2 3 3 4 4เนาะกันเบิ่นกับบ่เบิ่นซ้ำ นะครับแต่ว่าวันศุกร์นี่ก็ระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พ่อแต้มได้เว้าอยู่เนาะครับเนาะมันเบิ่นวันจันทร์งวดอาทิตย์ก่อนวันจันทร์เบิ่นวันอังคารวันพุธบ่เบิ่นมาเบิ่นวันศุกร์ ครับ เอามือเห็นบ่มื้อคืนนี่บ่เบิ่นเนาะครับเนาะวันศุกร์ก็บ่แน่ นะครับ เอามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ วันศุกร์ ศุกร์ที่2นะพี่น้องเนาะ ครับก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะของเดือน เห็นบ่ครับ ครับเซียนหนองคายนะครับ บนล่างวิ่งรูด มาอีกแล้วพี่น้อง8กับ9อีกแล้ว8กับ9นะครับ ครับ8กับ9ครับ3 4 5นะครับ ครับส่วนจับคู่นะครับเนาะ58 59 48 49นะครับ38 39นะครับ 6.6 หางคือเก่า ครับนี่ถูกกันนะพี่น้องเนอะกัน ครับ33 44 88นะพี่น้อง กันไว้ ครับ ครับ เอาวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่2 กุมภาพันธ์ 2567นะครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9นะครับเนาะ ครับ3 4 5 8กับ9จับคู่นะครับเนาะ58 59 48 49 38 39โอ้ ครับตัวเน้นนะครับตัวเน้น ครับเน้นสี่หางนี้นะพี่น้อง เอา58 59 48 49 38 39กันเบิ้ล33 44 88นะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มครับขออวยพรคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวกันก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ บ่แน่นะครับเนาะวันศุกร์เนาะอาจมันเบิ่นมันเป่าอีกนะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม